สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พักจากเหรียญนะคะ พักจากเหรียญ วันนี้พักการชมเหรียญมาชมพวกเครื่องเงิน เครื่องประดับของป้านาถบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ <laughs> เครื่องเงินของป้านาถนะคะ ทั้งเงินรูปพรรณ อันนี้ขันนี่สวยมากนะคะ ทุกคน เป็นป้านาถชอบงานสไตล์พวกนี้ค่ะนะคะอ่ะหมุนเร็วเกินไปเนาะต้องช้าๆนิดนึง จะได้เห็นความสวยงามของลวดลาย ขออภัยค่ะ โอเค สวยค่ะสวย เนี่ยค่ะป้านาถจะประมาณนี้นะคะ ของป้านาถ ที่บอกสะสมไม่ได้สะสมป้านาถชอบของเก่าอะค่ะ เครื่องเงิน อันนี้โชคอ่อน โชคอ่อนตะขอสงสัยป้านาถเอา ตะขอไปใส่ อย่างอื่นแล้วมั้งตะขอไม่มี บางที ไปลื้อๆดูตามกล่องเก่าๆตามลิ้นชักจะเจอพวกเครื่องเงินเพราะป้านาถจะชอบ อันนี้เป็นกระตุดตะกุด เขาเรียกกระตุดหรือตะกุด เนี่ย จะยาวๆ เดี๋ยวค่อยดู ในขันก่อนดูขันไหนก่อนดี ดูขันเล็กก่อน เนี่ยขันนะสวย สร้อยก็เส้นใหญ่ใหญ่จะไปใส่อะไรเลยเนี่ยดูดิ ซื้อมา ซื้อเจอแล้วเจอชอบใจก็ซื้อโอ้โหพันกันอีลุงตุงนางไปหมดสร้อยเงินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ลายเก่าลายใหม่ เล็กๆก็มี จิ๋วๆกระหลิวเลย มีเล็กมีใหญ่ อันนี้น่าจะเป็น ข้อมือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่ข้อเท้าได้พอดี อันนี้แบบนี้ต้องไปเสริมห่วง ใส่พระ อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้ต้องไปทำห่วงเนาะใส่พระแฝนพระ9องค์7องค์5องค์อะไรก็ว่ากันไปเพราะใหญ่ เส้นนี้จะเป็นไหมทอง ไหมทองแล้วก็มีแมงปอ อันนี้เป็นข้อมือ ของเครื่องเงินป้านาถจะไม่ล้างนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จะไม่ล้างจะให้ดำๆจะสวยป้านาถเคยมีประสบการณ์ล้างเครื่องเงินนะคะทุกคนคือ ด้วยความที่ป้านาถ หวังดีเนาะ เมื่อก่อนป้านาถก็จะมีวางเครื่องเงินขายบ้างหน้าร้านใช่ไหมคะ เงินเก่าเขาก็จะดำๆแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ผิวเขาจะแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็มาตกลงซื้อขายกันสรุปราคาเสร็จแล้ว ลูกค้าเขาวางมัดจำไว้หรืออะไรสักอย่างเนี่ย หรือเขาว่าเดี๋ยวจะเดินกลับมาเอาอะไรประมาณนี้มั้งคะป้านาถก็หวังดีเนาะล้างจุ่มน้ำยาล้างเงินนะคะ เนี่ยค่ะ เงินดำๆแบบนี้ป้านาถก็ล้างให้เขา ปรากฏว่าเขามาเขาเคืองมากเลยอะลูกค้าเขาจะไม่เอาของ เขาบอกผมที่ซื้ออะผมจะเอาดำๆขาวแบบนี้ซื้อของใหม่เลยไม่ดีกว่าเหรอเขาพูดงี้ป้านาถเนาะจริงด้วย พลาดซะแล้วเราเขาบอกที่ผมซื้อนะเพราะผมซื้อเครื่องเงินเก่า ผมต้องการดำแบบนี้ ดำแบบนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะดำแบบนี้ขาวอ่ะเพียง1 วินาทีก็ขาว แต่ดำเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่เขาบอกป้าทำให้ดำเหมือนเดิมให้ผมเลย <laughs> เป็นบทเรียนเลยค่ะ เป็นจำไม่ลืมเลย <laughs> งานนั้น <laughs> เขาบอกป้าทำดำให้ผมเหมือนเดิมเลย โถ พลาดไปแล้วเรา อันนี้ข้อมือน่ารัก หัวใจสีชมพู หวานแหวว หวานแหววแต๋วจ๋า สงสัยต้องหาตู้มาแฝนเฉพาะเครื่องเงินต่างหาก จะได้ไม่เกี่ยวไม่ปนกัน อันนี้สร้อยคอสั้นๆ อันนี้น่ารัก อันนี้น่าจะเป็นเงินอิตาลีหรือไม่ก็ทองคำขาว เพราะว่า เขาจะไม่ดำอิตาลีค่ะ เขาเขียนชัดเจนว่าเงินอิตาลีเนี่ยเขาจะดีตรงนี้ค่ะเงินอิตาลีเขาจะไม่ดำ ค่ะโดนอากาศบ้านเราก็ไม่ดำนะคะเหมือนสีเหมือนทองคำขาวอะ เมื่อก่อนนะคะป้านาถซื้อเครื่องเงินเก่าแบบนี้นะคะเคยเจอเพชร หัวแหวนนะคะเขา หัวแหวนป้านาถไปไหนหมดแหวนมีเยอะมากเลยนะแหวนมีเป็นแบบเยอะ เป็นหลายสิบวงอะ แต่ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าเก็บอยู่ในกล่องไหนกระปุกบ้างกล่องบ้าง แหวนนะคะแหวนพลอยธรรมดา เมื่อก่อนเขาพวกขาย ของเก่าอ่ะเขาไม่ได้เช็ค ป้านาเคยได้เพชรมา อันนี้ก็เป็นเงินนะเนี่ยเป็น ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็น อันนี้เป็นเงินค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นพวงกุญแจหรือเป็นอะไรดีเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นตาสัญลักษณ์ของหน่วยงานไหนเขาละมั้งคะมีเนี่ยค่ะ แต่เป็นเงิน แท้ หนักเยอะอยู่ถึงเกินบาท เกิน15กรัม บางครั้งป้านาก็ซื้อช่างกรัมมานะคะทุกคนจะไม่แพง ช่างถ้าซื้อช่างกรัมเขาจะขายในราคา ถ้าเป็นรูปพรรณเขาก็จะขายแพงนิดนึงแต่ถ้า ไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นราคาเงินหลอมถ้าเราไปเจอเงินที่ได้ราคาเงินหลอมนะ เราจะได้ถูกมากเลยอย่างนั้นนะป้านาชอบ แล้วเราก็มาคัดเอาที่สมบูรณ์ ถ้าซื้อมาเยอะๆเลยนะคะหลายๆสิบกรัมอะไรเงี้ยเป็นค่ะ บางทีก็เป็นโลเลยนะจริงๆ เดี๋ยววันหลังป้านาถหาแหวนเจอป้านาถจะมา รีวิวให้รับชมเพื่อที่จะให้ชมกัน เพลินๆตานะคะทุกคนไม่ได้ว่าจะอวดหรือจะอะไรอะนะป้านาถชอบสะสมทุกคนจะได้เห็นว่านะป้านาถไม่ได้สะสมแต่เหรียญอย่างเดียวอย่างอื่นป้านาถก็มีนะคะอย่างเงี้ยเผื่อว่าใครชอบเหมือนป้านาถไงคะเผื่อคนที่ชอบเหมือนโอ้โหเส้นนี้ เล็กจริงๆ จะเล็กไปไหนแล้วทำก็ทำได้เนาะเล็กมากเลยค่ะทุกคนดูสิแทบจะแหย่รูเข็มเย็บผ้าได้เลยอะ ดูสิ จะมาเล็กอะไรได้ขนาดนี้ ไม่กล้าจับแรงเลยกลัวขาด เล็กเท่าเส้นด้ายเลย
ผมยังไม่ได้รื้อไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะวางตรงนี้เลย นี่แหละที่บอกเขาไปไหนไม่ได้ เอาละขอบคุณมาก ผมเดี๋ยวก็นั่งเล่นผมทั้งวันแหละ ไม่มีอะไรทำแล้ว